พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับงานเพชรค่ะ จะมารีวิวให้แม่ๆที่เป็นสายออกงานไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ เพราะว่าเครื่องประดับทั้งชุดนี้ค่ะ จะให้ความสวยหรูแล้วก็ดูดีแบบสุดๆไปเลยค่ะ มาให้พร้อมกับเพชรสวิตโดยเพชรทุกเม็ดที่เราใช้ค่ะ จะคัดมาให้เม็ดต่อเม็ด น้ำจะมีความสวยใส ประกายแวววาว แล้วก็ไม่ติดเหลืองใดๆเลยค่ะ และสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ ทางเราจะออกแบบมาให้มีความหรูหราแล้วก็ดูดีค่ะ โดยเราจะเลือกใช้เพชรคัดทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเพชรสวิตค่ะ แล้วน้ำของเพชรทุกเม็ดที่เรานำมาประดับให้ค่ะ จะมีความสวย ขาวใส แล้วก็ไม่ติดเหลืองใดๆเลยค่ะ เราจะออกแบบมาให้เป็นสร้อยคอพร้อมจี้แบบนี้เลยค่ะ ตัวจี้นะคะ ทางเราจะเลือกออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุลค่ะ ซึ่งจะเป็นดอกไม้มงคลค่ะ และยังมาพร้อมกับความหมายแล้วก็ความเชื่อดีๆอีกด้วยนะคะ ส่วนตัวสายสร้อยคอค่ะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นดีไซน์ทรงกลมค่ะ โดยเราจะฝังเพชรลงไปในตัวเรือน และวิธีการฝังแบบนี้นะคะ จะเรียกว่าการฝังแบบจับขอบนั่นเองค่ะ ซึ่งการฝังแบบจับขอบนี้นะคะ จะช่วยให้เพชรของเราค่ะ คงทนไม่หลุดหายอย่างง่ายๆแน่นอนค่ะ และงานตะขอค่ะ ทางเราจะออกแบบมาให้เป็นงานตะขอตัวล็อกแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเปิดปิด แล้วก็ใช้งานได้อย่างง่ายดายค่ะ และต่างหูเพชรคู่นี้นะคะ เราจะออกแบบมาในดีไซน์ของดอกพิกุลเลยค่ะ มาให้ในขนาดที่เล็กกำลังดีค่ะ สามารถใส่ติดหูได้ตลอดทั้งวันแบบสบายๆเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สินค้าพร้อมจัดส่งให้ทุกชิ้น ส่งให้ฟรี พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และทางเรานะคะ ยังจัดส่งให้พร้อมกับกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสดอีกด้วย และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอกันนะคะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย